ปลุกนวัตกรรมสมาร์ทวอทช์ที่มาพร้อมกับหูฟังไร้สายในตัว และนี่คือเสียงที่ใช่ใกล้มือคุณ HUAWEI WATCH Buds ค่ะ สวัสดีค่ะ ปิงจิดาภาค่ะ และวันนี้นะคะ ปิงมากับเจ้าตัวนี้เลยค่ะ เป็นสมาร์ทวอทช์รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะของหัวเว่ยนั่นเองค่ะ เป็น HUAWEI WATCH Buds ทำไมถึงมีชื่อ Buds ต่อท้าย เพราะว่ามันเป็นมากกว่า 1 และให้มาถึง 2 นะคะ นั่นก็คือให้มาพร้อมกับเจ้าตัวนี้เลยค่ะสามารถเปิดออกมาได้ ก็คือเป็นหูฟังข้างในค่ะ เป็นหูฟังไร้สายนะคะ ก็คือชื่อ Buds นั่นเองนะคะ คือเป็นทั้งนาฬิกาสมาร์ทวอทช์และเป็นทั้งหูฟังไร้สาย เรียกได้ว่าพกพาง่ายมากเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะเอาไปไหนไม่ต้องกลัวอีกต่อไปในเรื่องของว่าหูฟังเราจะหายไปไหนนะคะ สามารถเก็บได้ใกล้ตัวแล้วก็ไม่ต้องหาเลยว่าอุ๊ยอันเล็กๆแล้วมันจะหายไปไหน อันนี้คือพกอยู่ในสมาร์ทวอทช์เลยค่ะ คือพกพาง่ายสะดวก 2 in 1 สุดๆค่ะ และนอกจากนั้นค่ะ เราจะมาบอกถึงจุดเด่นของเจ้า HUAWEI WATCH Buds ตัวนี้ค่ะ คือนอกจาก 2 in 1 แล้ว อย่างที่ 2 ค่ะ การใช้งานก็ง่ายค่ะ เพราะเพียงเชื่อมต่อกับบลูทูธเท่านั้นเองเข้ากับมือถือ ก็สามารถใช้งานได้เลย ไม่ว่าจะเป็นรับสายโทรศัพท์ก็สามารถทำได้เลยนะคะ เอาหูฟังใส่ปุ๊บคุยโทรศัพท์ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอบแชทแบบเร่งด่วนนะคะ ใครส่งข้อความอะไรมา ไม่ว่าจะเป็น SMS WhatsApp Instagram Line สามารถดูได้เลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ฟังเพลงก็สามารถฟังเพลงได้ และไปถึงจุดเด่นข้อถัดไปนะคะ จุดเด่นข้อนี้ค่ะ เรียกได้ว่ามี AI Noise Cancellation ค่ะ ตัวนี้นะคะ เวลาเรารับโทรศัพท์เนี่ย ไม่ว่าเราจะอยู่ริมถนน เสียงดังแค่ไหนนะคะ เสียงรถ เสียงมอเตอร์ไซค์ เสียงบีบแตร ไม่ต้องกลัวเลย เพราะว่าเสียงมันจะไม่เข้าค่ะ เราสามารถเปิดโหมดนี้ได้เลยนะคะ เป็นโหมด AI Noise Cancellation คือจะตัดเสียงรบกวนภายนอก ทำให้การคุยโทรศัพท์ของเรา หรือไม่ว่าจะเป็นประชุมต่างๆ เนี่ย คือมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และการใช้งานนะคะ สัมผัสง่ายเพียงปลายนิ้วมือค่ะ มีระบบ Wide Area Touch Control ค่ะ ก็คือสามารถแตะ สมมติแตะที่หูฟัง เดี๋ยวเราลองเอามาใส่ดู สมมติว่าเราแตะที่หูฟัง 2 ทีตัวนี้นะคะ หูฟังเขาก็จะหน้าตาเล็กๆแบบนี้นะคะ เป็นแปดเหลี่ยม เป็นทรงแปดเหลี่ยมนะคะ ขนาดเพียงแค่ 4 กรัม สมมุติเราแตะที่หูฟัง 2 ทีเนี่ยปุ๊บ มันก็จะตัดเสียงได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัดสายนะ หรือว่าแตะ 2 ทีจะเล่นเพลงต่อ หรือแตะ 2 ทีจะเป็นแบบว่าให้เพลงดำเนินต่อไป หรือว่าจะหยุดเพลง ก็สามารถทำได้นะคะ แตะ 2 ที และถ้าแตะ 3 ทีทำอะไรได้นะคะ แตะ 3 ทีเราก็จะสามารถเปิดโหมด AI Noise Cancellation ได้ คือตัดเสียงรบกวนภายนอกนั่นเองค่ะ และเวลาเราเก็บก็ใช้งานง่ายมากค่ะ ถอดมาจากหูปุ๊บ ใส่เคสตรงนี้ปั๊บนะคะ ใส่เคสปุ๊บ แล้วก็ปิดได้เลยนะคะ คือไม่ต้องกลัวหล่นหาย แล้วเวลาเราจะเปิดเนี่ย คือระบบล็อกเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพมากๆเลยค่ะ ค่ะและมาถึงตัวสเปคของเจ้า HUAWEI Watch Buds ตัวนี้นะคะ เจ้าสเปคตัวนี้ค่ะหน้าจอเขาเป็นหน้าจอ AMOLED ค่ะ แล้วก็กว้าง 1.43 นิ้วนั่นเองนะคะ คือหน้าจอใหญ่พอสมควรเลย และเราสามารถปรับหน้าจอเขาได้นะคะ คือเราอยากให้เขาโชว์แบตเตอรี่ หรืออยากให้หน้าจอเป็นลักษณะไหนเนี่ย ก็สามารถปรับได้เลยนะคะ คือสามารถเลือกแล้วก็ดีไซน์หน้าจอเราได้เองเลยค่ะ และจากตัวสเปคตัวนี้นะ ตัววัสดุด้านข้างเขาเนี่ยคือแข็งแรงทนทานมากนะคะ เพราะเป็นอลูมิเนียมซิลิเกตนะคะ ก็คือมีสีเงิน แล้วก็ตัวสายค่ะ ก็จะมีสีกากี คือเหมาะมากๆสำหรับวัยทำงานนะคะ หรือใครที่ชอบแบบว่าความแบบคลาสสิกทั่วๆไปนะ ความคลาสสิกเนี่ยคือตัวนี้เหมาะมากนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ ที่สำคัญมากสำหรับสมาร์ทวอทช์นะคะ คนอยากรู้มากในโหมดของการออกกำลังกาย หรือการตรวจวัดค่าสุขภาพต่างๆ ว่ามันสามารถวัดอะไรได้บ้าง ตัวนี้ทำได้หลายอย่างเลยค่ะ แต่บอกไว้ก่อนนะ ว่ามันไม่ใช่อุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะ แต่ว่าเราสามารถตรวจวัดได้ อย่างเช่น Huawei True Sleep ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะสามารถตรวจวัดการนอนหลับของเราได้เลยค่ะ ว่าเรานอนหลับดีไม่ดีเราตื่นกลางดึกหรือเปล่านะคะ เพียงแค่ใส่นาฬิกาก่อนนอนแค่นั้นแล้วก็เข้านอนตามปกติเลย มันก็จะวัดการนอนหลับของเราได้ เดี๋ยวเราฝันหรือเปล่าตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย คือเราสามารถดูได้เลยว่าเรานอนหลับดีไม่ดีนะคะ นอกจากนั้นค่ะยังสามารถอันนี้คือเป็นเบสิกเลยเนาะ ก็สามารถวัดอัตราการเต้นของหัวใจได้ด้วยนะคะ รวมถึงวัดระดับออกซิเจนในเลือดของเราได้ด้วย และใครที่ออกกำลังกายนะ ต้องบอกว่าตัวนี้นะคะ รองรับการออกกำลังกายถึง 80 โหมดเลยนะคะ ทั้งแอโรบิกแล้วก็ anaerobic นะคะ และนอกจากนั้นค่ะ นอกจากรองรับการออกกำลังกายแล้วยังมีข้อแนะนำให้เราอีกด้วยนะ สมมติเราออกกำลังกายเสร็จปุ๊บ ตัวนาฬิกาตัวนี้ค่ะ ก็จะแนะนำค่ะว่าเราจะพักกี่นาทีนะคะ ออกกำลังกายไปแล้วเท่านี้พักอีกกี่นาทีแล้วถึงเริ่มออกใหม่ได้ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีข้อแนะนำตามมาให้อีกด้วยค่ะ และก็ยังมีโหมดการวัดระดับความเครียดของเราอีกด้วยนะคะ ใครที่ชอบวัดระดับความเครียดของเราในแต่ละวันวันนี้เครียดมากเครียดน้อยนะคะ สามารถใช้HUAWEI Watch Buds ตัวนี้นะคะ ตรวจวัดความเครียดของเราได้เลยค่ะ และแบตเตอรี่ค่ะหลายคนบอกว่าแบตเตอรี่ใช้งานสมาร์ทวอทช์แล้วเราจะกังวลเรื่องแบตเตอรี่ แต่ตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ถ้าเราใช้แบบโหมดประหยัดพลังงานนะ สามารถใช้งานได้นานถึง 7 วันเลยถ้าใช้โหมดปกติเนี่ยก็จะสามารถใช้งานได้ 3 วัน ซึ่งการชาร์จก็ชาร์จง่ายมาก และสามารถ reverse charging จากหัวเว่ยได้อีกด้วยค่ะ และใครที่สนใจHUAWEI Watch Buds ตัวนี้นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Jaymart ทุกสาขาใกล้บ้านคุณ หรือทางออนไลน์ที่ jmartstore.com ได้เลยค่ะ และใครที่ชอบคลิปสาระดีๆแบบนี้นะคะ สามารถติดตามทาง Jaymart ได้ทั้ง 4 ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok และ Instagram ค่ะ ปิ๊งไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย